มองหน้าทำอะไรมึงรู้ไหมกูเป็นใครวะแล้วหนูว่าเอ้าหนูก็ไม่รู้ว่ากูเป็นใคร
น้องครับเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยครับมันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอ่ะ
คือวัน วันนั้นหนูนั่งอยู่หน้าผับหน้าบาร์บาร์หนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็เห็นสาวประเภทสองคนหนึ่งเดินมาเขาก็สะบัดผมอะไรมาปกติเหมือนคนเมาเหล้าปกติอะค่ะเดินมาปุ๊บเขาก็หันมามองหน้าหนูก็ไม่อะไรแล้วคนมาเขาวนอีกรอบหนึ่งเขามองหน้ามาเขาบอกว่ามองหน้าทำอะไรแล้วหนูก็เอ้านี่เป็นอะไรแล้วก็เดินไปหาเขาก็คุยกันปกติพอคุยปุ๊บเขาบอกว่า
ครับ อืม
มึงรู้ไหมกูเป็นใครวะแล้วหนูว่าเอ้าหนูก็ไม่รู้ว่ากูเป็นใครแล้วมึงมึงอยู่ที่นี่ได้เนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูแล้วนางแล้วแกบอกว่านางบอกว่า ให้ให้ให้ขอโทษไม่ขอโทษให้ยกมือไหว้ถ้าไม่ยกมือไหว้มึงเจอกูแน่แล้วก็ตามที่คิดเห็นเลยค่ะก็ตะลุมบอลตีกันเลยแค่นั้นแหละ
ครับ
ใช่แล้วก็
เขามากี่คนนะครับ
มาคนมาคนเดียว
คนเดียวนะ
ใช่
แล้วเขาอยู่ในอาการเป็นไงบ้างอะตอนนั้น
ไม่มีไม่มีมีแค่ฟกช้ำปกติค่ะไม่มีเลือดไม่มีอะไรออก
ไม่ อาการที่เขาแสดงออกมาตอนนั้นเขาเมาเขา
กลางมากบัดผมบัดผมทำหน้าทำตาใส่เบะพงเบะปะใส่ปกติเลยค่ะ
ครับ
เขาบอกเขาบอกมามาจากพัทยา
อืมมาจากพัทยา
ค่ะ ใช่หนูทำไมเขาบอกมาจากพัทยาเขาบอกมึงเจอกูแน่กูไม่มึงเจอกูอ่ะมึงรู้แน่กูเป็นใครเขาพูดอย่างนี้หนูก็ก็เลยกระเทยที่ภูเก็ตก็เลยโมโหกัน
ครับ
ก็เลยตามที่ที่เห็น
ครับ
บางคนเมาปกติบางคนเมาค่ะสะบัดผมอะไรปกติ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ